พร้อมจะเข้าครัวกับพลหรือยังครับ สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับผมเชื่อนะครับว่าเมนูอาหารทุกเมนูที่มีอยู่บนโลกนี้ล้วนมีเรื่องราวเหตุผลของการมีอยู่ที่แตกต่างกันครับและเมนูที่ผมต้องการนำมาแบ่งปันในวันนี้นะครับก็ล้วนเป็นเมนูคลาสสิกที่มีมานานแล้วครับแต่เหตุผลที่ผมเลือกเมนูเหล่านี้มาแบ่งปันกับคุณผู้ชมก็เพราะว่าเมนูเหล่านี้ไม่เคยถูกลืมครับยังเป็นที่นิยมและสามารถรับประทานได้ทุกยุคทุกสมัยซึ่งผมขอเรียกเมนูเหล่านี้ว่าเมนูโมเดิร์นคลาสสิกแล้วกันครับถ้าพร้อมแล้วเราเข้าครัวกันเลยดีกว่าครับ และนี่ก็เป็นเมนูที่ไม่ยากเลยนะครับเป็นเมนูพื้นฐานทั่วไปที่คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาชอบรับประทานนะครับซึ่งอาจจะทำเองที่บ้านหรือออกไปทานนอกบ้านก็ได้นะครับแต่วิธีทำไม่ยากเลยใช่ไหมครับนี่ก็คือข้าวที่เรียกว่าโอยาโกะดงครับเวลาที่เราจะทำข้าวพวกด้งพวกอะไรอย่างนี้นะฮะเราต้องมีกระทะลักษณะนี้นะครับจะทำให้สะดวกสบายยิ่งขึ้นถ้าคุณผู้ชมไม่มีก็ใช้เป็น นอนสติ๊กใบเล็กๆก็ได้เช่นเดียวกันนะครับทำไม่ยากครับเมนูนี้แป๊บเดียวเสร็จครับน้ำซุปดาชินะฮะใส่ลงไปก่อนเลยน้ำซุปดาชิก็เป็นน้ำซุปปลานั่นเองถ้าไม่มีก็ ซุปไก่ก็ได้น้ำตาลทรายนะครับ1ช้อนชาครึ่งใส่สาเกลงไปครับ แล้วเราก็จะใส่มิรินครับ มิรินนี่ทำให้ตัวซอสของเราเนี่ยนะครับมีหน้าตาที่เงาสวยนะครับนอกจากนั้นก็ให้ความหวานครับมิรินใส่เท่ากับน้ำตาลนะครับ1ช้อนชาครึ่งครับผมและที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือโชยุครับโชยุในสูตรนี้พลใช้เป็นโชยุสีอ่อนครับคือปกติแล้วเวลาคนญี่ปุ่นที่เขาปรุงอาหารเนี่ยนะครับเขาก็จะมีโชยุอยู่2สีครับก็คือสีธรรมดากับสีอ่อนสีอ่อนเนี่ยจะรสเค็มกว่านิดนึงครับเขาจะใช้เวลาที่ว่าเราไม่อยากให้อาหารของเราเนี่ยมีสีที่เข้มเกินไปนะครับเราใช้โชยุสีอ่อนนะครับประมาณ1ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็นำมาตั้งไฟครับ ในระหว่างนี้นะครับเราก็มาเตรียมเครื่องครับผมมีหอมใหญ่นะครับเราซอยให้เป็นเส้นนะครับ ต้นหอมนะครับ ตัวน้ำซุปเริ่มจะเดือดแล้วนะครับผมคนให้ น้ำตาลละลายครับ แล้วก็ใส่หอมใหญ่ลงไปครับ เอาละครับแล้วเราก็ใส่หอมใหญ่ลงไปนะครับปิดฝาเล็กน้อยนะครับประมาณ2นาทีนะฮะให้หอมของเรานุ่มดีครับใช้เนื้อไก่นะครับหั่นให้เป็นชิ้นนะฮะ ส่วนประกอบของไก่เรียบร้อยแล้วนะครับมาดูครับหอมของเราเริ่มนุ่มขึ้นแล้วนะครับก็จะใส่ชิ้นส่วนของ ไก่ลงไปครับปิดฝานะครับแล้วเราก็กลับด้านเป็นระยะระยะไปสักครึ่งทางนะฮะเราก็พลิกไก่นิดนึง แล้วก็ปิดฝาครับตอกไข่ครับผมใช้ไข่2ฟอง เราคนนิดนึงนะฮะให้ส่วนประกอบของไข่ขาวเนี่ยไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะครับกลับมาดูเนื้อไก่ของเรานะครับเนื้อไก่ ใกล้สุกดีแล้วนะครับใส่ส่วนประกอบไข่ลงไปครับใส่ลงไปประมาณ2/3ก่อนนะครับ คนเล็กน้อยนะครับแล้วก็หรี่ไฟครับผม ปิดฝาครับ เป็นเวลา1นาทีนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็เปิดฝาขึ้นมาครับน่ารับประทานไหมครับเราใส่ไข่ที่เหลือครับ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมที่เมื่อกี้เราหั่นไว้เป็นท่อนๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับปิดฝา แล้วก็ปิดไฟครับยกออกจากความร้อนพักไว้อีกประมาณ15วินาทีนะครับผมมีต้นหอมนะครับเดี๋ยวผมจะซอยเอาไว้แต่งหน้า แล้วก็มีต้นกระเทียมนะครับ ที่เหลือนะครับข้าวสวยญี่ปุ่นร้อนๆนะฮะ ที่เหลือนะครับก็โรยหน้าด้วย ต้นหอมที่เราซอยไว้ครับ แล้วก็แต่งด้วยสาหร่ายญี่ปุ่นอีกเล็กน้อยครับ เรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูสไตล์ญี่ปุ่นนะครับที่ คนญี่ปุ่นเนี่ยเขานิยมทั้งออกไปทานนอกบ้านหรือว่าทำทานเองที่บ้านนะครับกับเมนูที่มีชื่อว่าโอยาโกะดงครับ ถ้าพูดถึงพาสต้าแบบดั้งเดิมนะครับหนึ่งในซอสที่เราจะคิดถึงก็คือซอสโบโลเนสครับซอสโบโลเนสก็มีที่มาจากเมืองที่ชื่อโบโลญญาครับเป็นเมืองที่สวยเมืองหนึ่งในอิตาลีเลยนะครับวันนี้เราจะทำตัวซอสโบโลเนสครับเพื่อทานกับพาสต้านะครับปกติแล้วเนี่ยดั้งเดิมเลยเขาจะชอบทานกับเส้น ที่มีส่วนประกอบของไข่เป็นเส้นแบบแบนๆนะครับตักเดตเล่หรือว่าบางทีก็ใช้เป็นไส้ของลาซานญ่าแต่ปัจจุบันเส้นทุกเส้นเข้ากันได้ดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้เส้นเฟตตูชินี่นะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาผัดเจ้าตัวซอสกันก่อนแล้วกันครับน้ำมันมะกอกครับผมค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะครับเราจะใส่ผักลงไปนะฮะซึ่งได้แก่หอมใหญ่ แครอท และก็ celery ครับ ผัดผักทั้ง3ชนิดนะครับประมาณสัก3นาทีใส่กระเทียมลงไปครับกระเทียมผมสับหยาบๆนะครับ แล้วเราก็ผัดต่อครับใช้ความร้อนอยู่ที่ประมาณปานกลางก็พอนะครับ เวลาที่เราทำประมาณซอสพาสต้าอย่างเงี้ยนะครับเราเลือกกระทะที่เป็นลักษณะอย่างเงี้ยทรงกระบอกนะครับจะเหมาะกับพวกทำประมาณสตูครับเพราะว่าถ้าเกิดกระทะที่ปากกว้างๆเนี่ย น้ำซอสจะระเหยเร็วเกินไปนะครับ ปรุงรสด้วยเกลือเล็กน้อยครับ เมื่อผักนุ่มและหวานดีแล้วนะครับเราจะใส่เนื้อสัตว์ลงไปครับ เราก็ใส่ลงไปได้เลยนะฮะ เพื่อความให้ละมุนขึ้นนะครับเราผสมเนื้อหมูลงไปเล็กน้อยครับ มะเขือเทศเข้มข้นครับผม ปกติแล้ว tomato paste หรือมะเขือเทศเข้มข้นเราจะไม่ใส่เยอะนะครับ เราจะใส่เพื่อให้สีสวยนะครับแล้วก็เป็นการปรุงรสนะฮะ พลใส่พริกไทยในขั้นตอนนี้นะครับ ใส่ลงไปปรับให้เม็ดใหญ่นิดนึงก็ได้ครับพลใส่ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับเอาแล้วละไวน์แดงครับไวน์แดงอันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเราใช้สำหรับการทำอาหารเท่านั้นใส่ลงไปตอนนี้ครับ เราต้องการกลิ่นหอมของเขานะครับแล้วก็จะได้ดับคาวของพวกเนื้อสัตว์ด้วยใส่ลงไปนะครับแล้วก็เคี่ยวให้ไวน์แดงระเหยออกไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเมนูจานนี้เด็กๆทานได้แน่นอนเพราะว่าไวน์แดงเนี่ยเวลาที่ไปโดนความร้อนเขาก็แอลกอฮอล์ก็จะระเหยไปหมดแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใส่อันนี้เป็นมะเขือเทศบดนะครับผมใช้แบบเป็นกระป๋องเพราะว่าง่ายครับถ้าเผื่อสมมติเราไม่มีเราก็ใช้เป็นแบบลูกแล้วมาปั่นเองก็ได้นะฮะแต่แบบนี้ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับเมนูนี้เป็นเมนูสไตล์อิตาเลียนถ้าเราใช้มะเขือเทศที่มีรสชาติแบบอิตาเลียนก็จะยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลย เราใช้น้ำสต๊อกครับเป็นสต๊อกเนื้อก็จะยิ่งดีล้างกระป๋องเล็กน้อย ใส่ใบกะวานนะครับว้าวหอมมากเลยใบกะวานที่เราจะใส่ตอนที่เขามีน้ำซุปนะครับ ใส่ลงไปนะครับ2ใบ ระหว่างนี้เราก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีครับลดไฟเล็กน้อยนะครับให้เขาค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆนะฮะถ้าเรามีเวลาสัก1ชั่วโมงก็ได้ถ้าไม่มีเวลาก็สักครึ่งชั่วโมงแล้วกันครับวันนี้พลทานซอสโบโลเนสกับเส้นที่มีชื่อว่าเฟตูชินี่ครับนะครับอันนี้เป็นเฟตูชินี่ flat number 29ต้องบอกว่า มีความพิเศษพิเศษยังไงเดี๋ยวมาดูกัน ความพิเศษของเฟตตูชินี่ตัวนี้นะครับก็คือตรงเส้นเนี่ยจะมีลายริ้วอยู่เป็นเส้นเล็กๆด้วยนะครับเอาละครับเราก็จะเอาไปต้มนะฮะ น้ำต้องเดือดดีนะครับแล้วก็ใส่ลงไปครับผมน้ำเดือดดีใส่เส้นลงไปตามด้วยเกลือนะครับ สำหรับเส้นเฟตตูชินี่นะครับเราจะใช้เวลาในการต้มให้ได้ระดับ al dente เนี่ยครับคือ7นาทีครับ สำหรับตัวซอสนะครับคนไปด้วยแล้วคุณผู้ชมชิมไปด้วยครับแล้วเราก็ปรับรสตอนสุดท้ายด้วยเกลือและพริกไทยแค่นั้นจบครับ เส้นใช้ได้แล้วนะครับเราเอาเส้นออกครับ ใส่กลับลงไปในหม้อครับ แล้วก็ใส่ซอสครับ เคล้ากับเส้นตอนที่ ยังร้อนๆอยู่เนี่ยแหละครับ ผมขูดพาร์มาซานลงไปเล็กน้อยครับ เรียบร้อยแล้วครับที่เหลือก็จัดใส่จานสวยๆครับ เรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูพาสต้าจานคลาสสิกนะครับที่ทุกคนหลงรักแน่นอนครับพาสต้าโบโลเนสครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรดีนะครับคุกกี้ตัวนี้เป็นขนมที่นิยมในออสเตรเลียแล้วก็อเมริกานะครับเขาเรียกกันว่า melting moment แบบว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการละลายนะครับเรามาลองดูแล้วกันนะครับว่าทำอย่างไรใช้เนยครับผมเดี๋ยวเราจะนำเนยไปตีกับไอซิ่งนะครับน้ำตาลไอซิ่งก็ อย่าลืมที่จะล่อนมาก่อนนะครับแล้วก็ตี2อย่างให้เข้ากันครับ เข้ากันแล้วเข้ากันได้อย่างง่ายดายและเนื่องจากว่าตัวคุกกี้ตัวนี้นะครับส่วนประกอบไม่มีอะไรมากมีแค่เนยมีแค่ไอซิ่งแล้วก็มีแป้ง2อย่างนะครับถ้าวานิลาไม่ดีเนี่ยจะอร่อยได้ยังไงผมใช้เป็น extract นะครับก็คือวานิลาสกัดจริงๆแล้วเขาเขียนว่า pure แปลว่าล้วนๆไม่มีผสมอะไรทั้งสิ้นนะครับใส่วานิลาลงไปครับของดีไม่ต้องใช้เยอะฮะก็หอมแล้วแล้วก็ตีให้เข้ากันครับ ลองดูนะครับส่วนประกอบประมาณเท่านี้ขาวๆนะฮะเรียบร้อยแล้วครับ เราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์แป้งข้าวโพดด้วยนะครับเรานำ2อย่างมาผสมกันครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะร่อนส่วนประกอบแป้งทั้ง2อย่างครับ เสร็จแล้วนะครับก็ ใช้พายางนี่แหละครับคนนะครับให้เข้ากันดีครับ ส่วนประกอบโดนี่ค่อนข้างจะแข็งนิดนึงนะฮะเราจะบีบให้เป็นดอกสวยๆนะครับ เข้าอบที่170องศาเป็นเวลา12นาทีครับ เรานำ melting moment ออกมานะครับ พักในถาดสักประมาณ 1-2 นาทีให้เย็นลงเล็กน้อยครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ค่อยเอามาพักบนตะแกรงให้เย็นสนิทดีครับสำหรับตัวไส้ครีมนะครับเป็น frosting ง่ายๆครับก็จะมีเนยครับมีน้ำตาลไอซิ่งครับ เราตีให้เข้ากันก่อนเล็กน้อยนะครับ พอเข้ากันแล้วนะฮะใส่ผิวมะนาวครับ แล้วก็ใส่น้ำมะนาวนะครับประมาณ2ช้อนชาครับ โดยครีมก็จะออกมาลักษณะขาวๆแบบนี้ตัวคุกกี้ของเราเย็นแล้วเดี๋ยวมา ใส่ไส้กันเลยดีกว่าครับ หลังจากนั้นเราก็ประกบลงไปด้วยคุกกี้อีกชิ้นหนึ่งนะครับให้สวยงามเรียบร้อยแล้วครับอย่างเงี้ยฮะที่เขาเรียกกันว่า melting moment นะครับ ง่ายๆเรียบร้อยแล้วนะครับคุกกี้ชิ้นเล็กๆน่ารักน่าชังซึ่งชื่อเขามีความหมายว่า ช่วงแห่งการละลายนะครับและนี่ก็คือคุกกี้ที่มีชื่อว่า melting moment ครับ ในรายการของเรานะครับทำเค้กบ่อยมากนะครับมีเค้กอยู่ตัวหนึ่งที่เราเคยทำไปแล้วชื่อ Angel Food Cake นะครับวันนี้เราจะมาทำเค้กด้านตรงข้ามกันครับเค้กตัวนี้มีชื่อว่าช็อกโกแลตเดวิลฟู้ดเค้กครับลักษณะที่บ่งบอกว่าเป็น Devil Food Cake ก็คือว่าเขาจะใช้ผงโกโก้เป็นหลักจะไม่มีส่วนประกอบของช็อกโกแลตอยู่ในตัวของเนื้อเค้กนะครับดังนั้นผงโกโก้เนี่ยจึงเป็นส่วนประกอบหลักที่เราจะต้องให้ความสำคัญเค้กตัวนี้จะอร่อยหรือไม่อร่อยก็อยู่ที่คุณภาพผงโกโก้เนี่ยนะครับผลเลือกดีที่สุดให้ตัวเองเลยครับใช้ผงโกโก้ที่มีสีเข้มแล้วก็มาจากแหล่งวัตถุดิบที่ดีที่สุดนะครับการที่เราใช้สีเข้มนะครับก็จะทำให้ เจ้าตัวเนื้อเค้กของเราเนี่ยมีสีที่เข้มสวยซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเค้กตัวนี้นั่นเองครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะเอาผงโกโก้ออกจากซองตวงให้ได้ตามที่เราต้องการก่อนครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะนำผงโกโก้เนี่ยครับไปละลายกับน้ำร้อนครับ คนให้ละลายดีนะครับแล้วเราควรจะพักให้เย็นลงเล็กน้อยเนื่องจากว่าในตัวเค้กของเราเนี่ยมีเบกกิ้งโซดาครับถ้ามันร้อนเกินไปเนี่ยครับเวลาที่เราใส่ลงไปเบกกิ้งโซดาจะทำงานทันทีครับในส่วนต่อไปเราจะมาร่อนของแห้งกันซึ่งของแห้งในที่นี้นะครับก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์มีเบกกิ้งโซดา มีเกลือครับ อันนี้เป็นของแห้งทั้งหมดนะครับคนให้เกลือแล้วก็เบกกิ้งโซดากระจายก่อนเล็กน้อย แล้วก็นำไปร่อนครับ ในลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะตีเนยให้เข้ากับน้ำตาลครับสัดส่วนเนี่ย น้ำตาลจะค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะครับ เนยจะใช้แค่เพียง100 กรัมถ้าเนยของเราไม่นุ่มให้ตีก่อนเล็กน้อยแต่เนยอันนี้นุ่มดีแล้วนะครับใส่น้ำตาลลงไปครับ พลใส่ลงไปทีละครึ่งนะครับ พอเข้ากันเล็กน้อยแล้วใส่ที่เหลือครับ ยังไม่ต้องเข้ากันดีนะครับไม่ต้องกังวลเราใช้ไข่2ฟองครับ ตอกใส่ถ้วยก่อนก็ ดีอย่างหนึ่งนะครับ เกิดไข่ของเรามีปัญหาขึ้นมาเราจะได้แก้ไขทันวานิลาครับผมเล็กน้อย จะสังเกตนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นเค้กช็อกโกแลตเค้กอะไรก็ตามกลิ่นวานิลาใช้ได้เสมอครับ ใส่ไข่ลงไปครับ พอเข้ากันดีนะครับเราลดความเร็วไม่ต้องใช้ speed สูงนะครับผมตีต่อเล็กน้อยนะครับเพื่อให้น้ำตาลละลายดีครับหลังจากที่น้ำตาลละลายดีแล้วนะครับเราค่อยๆใส่ช็อกโกแลตที่เย็นตัวแล้วนะครับลงไปครับคนก่อนเล็กน้อยก็ได้นะครับใช้ความเร็วต่ำๆครับ เข้ากันดีแล้วนะครับหลังจากนั้นเราจะไม่ใช้เครื่องตีแล้วครับในลำดับต่อไปนะครับส่วนประกอบที่เหลือที่เรายังไม่ใส่มีแค่2อย่างครับ buttermilk แล้วก็ของแห้งนะครับเราจะแยกกันใส่นะครับโดยเริ่มจากของแห้งก่อนครับแบ่งออกมาเป็นประมาณสัก3ส่วนนะครับคนให้เข้ากันครับ ใส่ buttermilk ครับ ลงไปครึ่งหนึ่งก่อนครับคนให้เข้ากัน พร้อมแล้วก็นำเข้าเตาอบได้เลยในระหว่างที่เค้กอยู่ในเตาอบนะครับเดี๋ยวเรามาทำตัวช็อกโกแลต frosting ที่จะเป็นตัวปาดหน้าเค้กกันดีกว่าครับ ผมใช้ช็อกโกแลตคุณภาพดีที่สุดเลยครับ Cocoa Mass ประมาณ 70% นะครับเดี๋ยวเราจะนำไปละลายก่อนครับเวลาที่เราละลายช็อกโกแลตสำคัญมากๆนะครับเราอย่าใช้ความร้อนสูงดังนั้นเนี่ยครับผมต้มน้ำไว้นะฮะแล้วก็เอาช็อกโกแลตเนี่ยครับใส่ลงไปครับใช้ทั้งหมด170 กรัมนะครับ ผมจะใช้ความร้อนต่ำๆนะครับไม่สูงมาก ละลายเกือบดีแล้วนะครับผมปิดไฟเลยครับ ที่เหลือที่ยังเป็นก้อนเล็กๆนะฮะเอามาคนข้างนอกเดี๋ยวก็ละลายแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับลองดูสิฮะเห็นไหมครับช็อกโกแลตคุณภาพที่ดีนะครับเวลาละลายออกมาแล้วจะเงาสวยทีเดียวครับช็อกโกแลตของเราอุณหภูมิลดลงแล้วนะครับเดี๋ยวเราพักไว้ก่อนครับส่วนต่อมานะฮะเราก็จะมาตีเนยครับ พอเนยเริ่มมีลักษณะเป็นเหมือนครีมแบบนี้นะครับเราก็จะใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปครับน้ำตาลไอซิ่งที่เราใส่จะต้องร่อนแล้วนะครับใส่ลงไปสักครึ่งหนึ่งก่อนครับ เบาสุดเช่นเดียวกันนะครับ เนียนระดับหนึ่งแล้วใส่น้ำตาลไอซิ่งส่วนที่เหลือลงไปครับ เพิ่มความหอมด้วยกลิ่นวานิลาครับ ใส่ช็อกโกแลตนะครับที่เย็นดีแล้วนะครับลงไป ใส่ทีละครึ่งครับ เข้ากันดีแล้วใส่อีกครึ่งที่เหลือครับ ตัวบัตเตอร์ครีมเราไม่จำเป็นต้องเอาไปแช่ตู้เย็นนะครับถ้าเผื่อเขาแข็งแล้วจะทำงานได้ยากครับ ตอนนี้เค้กใช้ได้แล้วนะครับ พลเอาออกจากเตาอบเลยครับผม แล้วเราก็พักเค้กของเราให้เย็นลงครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับหลังจากนั้นนะฮะเราก็เลือก จานสวยๆที่เราต้องการนะครับการที่ผมรองกระดาษไขไว้นะครับจะทำให้เรายกตัวเค้กง่าย เรียบๆง่ายๆนะครับก็รับรองว่าต้องถูกอกถูกใจคนที่ชอบช็อกโกแลตแน่นอนนะครับและนี่ก็คือเค้กพื้นฐานอีกตัวหนึ่งที่เป็นที่นิยมกันทั่วโลกนะครับเค้กที่มีชื่อว่าช็อกโกแลตเดวิลฟู้ดเค้กครับ สำหรับสูตรอาหารในวันนี้รวมถึงข้อมูลข่าวสารและความเคลื่อนไหวของรายการสามารถเข้าไปรับชมได้ที่ www.PHOLFOODMAFIA.com ครับอาหาร basic basic ง่ายๆพื้นฐานนะครับไม่ใช่ว่าจะอร่อยไม่ได้ถ้าเราเลือกใช้แต่ส่วนประกอบที่ดีแต่ดีอย่างเดียวไม่พอนะครับจะต้องมีคุณค่าทางโภชนาการด้วยวันนี้เวลาของพลพรรคนักปรุงหมดแล้วครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ